สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสงขลาค่ะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็น กล้วยเด้งนะคะ กล้วยสควีททอยนะ แล้วก็เป็น คิตตี้ไส้ไหลค่ะ ไส้สีชมพูนะคะ แล้วก็เป็นซาลาเปาโดนกัด อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็ที่สั่งไปจะเป็นพีชน้ำนะคะพีชเจลลี่นะ สีชมพูค่ะ หนึ่งชิ้น อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ก็สั่งไปเป็นพวกหมีนะคะ อย่างแรกจะเป็นปังแผ่นค่ะ ปังแผ่นเกวฮามะนะคะ แล้วก็เป็นปังแผ่นปอมปอมปุลินค่ะ แล้วก็มีเป็น บัตรอิโมจิแก้มแดง กูเดทามะแก้มแดง แล้วก็บัชบันนะคะ บัตรอิโมจิ ปังแมว เมลอนบัน บันเกรฮามะสีเขียว อันปังแมน แล้วก็เป็นนี่นะคะโดนัทมิกกี้ค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง3คนมากๆเลยนะคะ